สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องตำนานความรักด้ายแดงของชาวจีน ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องของด้ายแดงและเฒ่าจันทรากันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ตำนานด้ายแดงแห่งความรักเป็นความเชื่อเกี่ยวกับความรักของชาวจีนค่ะ ซึ่งด้ายแดงเนี่ยจะแสดงถึงสัญลักษณ์ของการเป็นคู่แท้ โดยเรื่องเล่านี้เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง โดยมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเหวยกู่ เหวยกู่เป็นหนุ่มรูปงามมีฐานะ ได้พบกับชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งอ่านหนังสือประหลาดอยู่ เขาจึงเข้าไปถามว่าอ่านหนังสืออะไร ชายแก่ได้ตอบกลับว่ากำลังอ่านตำราการแต่งงานของชาวโลก เหวยกู่รู้สึกไม่เชื่อคิดว่าเป็นชายแก่เสียสติ แต่แท้จริงแล้วชายแก่คนนั้นคือเฒ่าจันทรา ซึ่งมีหน้าที่เป็นพ่อสื่อชักนำคนรักให้กับมนุษย์โลกนี้ ซึ่งเฒ่าจันทราจะเป็นผู้ผูกด้ายแดงไว้ที่นิ้วของชายหญิงที่เป็นเนื้อคู่กัน และเมื่อผูกแล้วหากถึงเวลาจะได้แต่งงานกัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามมากมายเพียงใดก็ตาม เขาทั้งสองคนก็จะได้แต่งงานกัน โดยด้ายแดงที่ว่านี้จะล่องหน และมีเพียงเฒ่าจันทราเท่านั้นที่เห็น ด้ายนี้จะสามารถผูกปมเพื่อให้พวกเขารักกันเร็วขึ้นก็ได้ หรือหากเฒ่าจันทราเห็นว่าความรักนี้ไม่เหมาะสม ก็จะใช้กรรไกรตัดวาสนา ตัดด้ายแดงออกทำให้หมดสิทธิ์รักกัน เหวยกู่รู้สึกสนใจจึงถามเฒ่าจันทราไปว่า แล้วคู่ครองของตนเป็นคนอย่างไร เฒ่าจันทราได้พาเหวยกู่ไปหาเนื้อคู่ แต่ทิศทางที่ไปไม่ได้ไปยังชุมชนของคนมีฐานะ หากแต่ไปยังตลาดเก่าแห่งหนึ่ง และเฒ่าจันทราได้ชี้ให้เหวยกู่ดูเด็กน้อยเนื้อตัวมอมแมมที่เป็นลูกสาวของแม่ค้าในตลาด พร้อมกับบอกว่า นั่นแหละคือเนื้อคู่ของเจ้า ก่อนที่จะหายตัวไป เหวยกู่รู้สึกโมโหมาก เมื่อรู้ว่าคู่ครองของตนเป็นเด็กน้อยเนื้อตัวมอมแมม เมื่อถึงบ้านจึงจ้างให้คนรับใช้ในบ้านเนี่ยไปสังหารเด็กน้อยคนนั้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เหวยกู่สอบได้เป็นจอหงวน พร้อมกับเจ้าเมืองได้ยกลูกสาวให้เป็นคู่ครอง ชีวิตกำลังรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และคิดว่าคำบอกเล่าของเฒ่าจันทราเป็นเพียงเรื่องโกหกเท่านั้น หลังจากครองคู่กันได้ระยะหนึ่ง เหวยกู่ก็สังเกตว่าที่หน้าผากของภรรยามีสัญลักษณ์บางอย่างอยู่ จึงถามนางว่าคืออะไร นางได้เล่าให้ฟังว่า แท้จริงแล้วนางไม่ได้เป็นลูกสาวของเจ้าเมือง หากแต่เป็นลูกของแม่ค้าจนๆ ในวัยเด็กมีชายคนหนึ่งใช้มีดกรีดหน้าของตนแล้วจากไป และเจ้าเมืองผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี จึงรับอุปการะตนเป็นลูกสาว เมื่อฟังจบเหวยกู่ได้ตามคนรับใช้ที่จ้างให้ไปสังขารมาสังหารมา คนรับใช้ได้สารภาพว่าเขาไม่อาจทำใจสังหารเด็กน้อยคนนั้นได้ จึงเพียงใช้มีดกรีดหน้าเป็นสัญลักษณ์ไว้เท่านั้น เมื่อเหวยกู่ทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว ทำให้เขารู้ว่าที่เฒ่าจันทราบอกไว้เป็นความจริง จึงทำการขอขมาภรรยาและแม่ของนาง ก่อนที่จะครองรักกันไปอย่างมีความสุข นี่จึงเป็นเรื่องราวตำนานความเชื่อของด้ายแดงและเฒ่าจันทราค่ะ